ย่านฝนได้แล้ว บอยศิริชัยกับบ่ย่านฝนคือกัน เอาห่มออกเถอะ สิบอกแบบนี้ว่า ย่านฝนกับย่านเมียนี่ก็ย่านเมียหลายก็ย่านฝน ขอบคุณน้องเจนะครับ โอ้ พี่น้องครับมากับสายฝนเนาะ มาตกใส่มือนี่เด้อวันที่ยี่สิบสี่เปิดวงยาตก ผู้ใดสิไปเปิดฤดูกาลปีที่แปดหมอลำใจเกินร้อยในยกมือครับ นะเมื่อนี้มาด้วยความคิดฮอดคิดถึงด้วยความเมตตาจากบริษัทท็อปไลน์มิวสิกนะครับโดยท่านนายห้างทวีชัยจริยะเอี่ยมอุดมพี่น้องได้ติดตามผลงานในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเปิดอัลบั้มมวลบ่มีที่สิ้นสุดแปดปีหมอลำใจเกินร้อยผลงานของแอนอรดีแล้วก็บอยศิริชัยพี่น้องไปฟังไป นะสายปันปันไปปันมาจะมาห้องได้แล้ว นะครับบอกว่าจะเป็นงานเพลงจันทานจันทรานะครับแล้วก็ในใจอยากได้สองผู้ใด ผู้ใดห้องในใจอยากได้สองได้ยกมือสูงๆแน่ แสดงว่ามันเขากับชีวิตผู้เจ้าเป็นบ่ อ่า บ่ได้เด้ฮะ โอ้ยนี่มีสี่มีหาคน อย่าหลายใจหลาย คันเนี้ยคอยหลายใจเนี่ยคอยเตะกลางข้อเลย สันดอกว่า คนอย่างเมียเนาะเบ้าไปซื้อละย่ำเขาบอยู่ ย่ำเขาอยู่มิดปานแก้วตาย <laughs> นะครับ เมื่อนี้พี่น้องมาสู่ฝนน้ำกันขอบพระคุณพี่น้องหลายๆฮะพี่น้องบริเห็นแกบอยซีใช่แล้วก็แอนอรดีและศิลปินเมื่อนี้มาพระเอกนางเอกเข้ามาครบทุกชีวิตนะครับมามอบความสุขกับพี่น้องกับคอนเสิร์ตโคตรยักษ์จัดมาสามวันแล้วหมอลำใจเกินร้อยเข้ามามามาปิดท้ายนะครับสองมือที่ผ่านไปพี่น้องได้เบิ่งศิลปินนะฮะในสังกัดบริษัทท็อปไลน์นะครับพี่น้องก็มาให้กำลังใจหลายแต่ว่าบอบฝนป่าเขาบอกเป็นอุปสรรคถือว่าพี่น้องมาหลายเติบอยู่นะครับอยู่ในกลุ่มประมาณห้าพันคนขอกราบขอบพระคุณพี่น้องที่ติดตามในไลฟ์สดนะฮะ แล้วจากเมื่อนี้แล้วก็สิเปิดกลุ่มเปิดฤดูกาลพี่น้องอย่าลืมอุดหนุนเด้อ ไปเปิดวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันที่ยี่สิบสามแล้วก็ไหลต่อไปหมอลำใจเกินร้อยวันที่ยี่สิบสี่อยู่สารคามผู้ใดบ่ท่านในนี้ห้องพักติดต่อได้เด้อ ฮะ เต็มแล้ว เต็มแล้วก็ไปนอนในโดมกันเลย นะครับเดี๋ยวไม่เสียเวลานะครับพบกับศิลปินที่พี่น้องรอคอยแล้วก็วันนี้เป็นวันพิเศษอีกหนึ่งวันที่เปิดอัลบั้มเพลงโดยบริษัทท็อปไลน์มิวสิกนะครับเสียงปรบมือต้อนรับศิลปินจากเมืองหมอแคนแอนอรดีครับ